สภาพดีๆมาแล้วค่ะอีกหนึ่งคันพี่ๆขา Toyota Fortuner คันนี้ 2.8 ตัว V ปี 2019 ค่ะ ราคาดีๆเลย 899,000 บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ในเรทประมาณ 15,000 บาท ใครสนใจมองหารถ Toyota สีดำถึกๆ สวยๆ แบบนี้ สนใจนะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลย บอกเลยสภาพแบบนี้มีแค่คันเดียว ได้เป็นเครื่องใหญ่ๆ 2,800 ซีซี ด้านในเป็นเบาะหนังมีกล้องหลังมาให้แล้วพร้อมนะคะ ออปชั่นมาเต็มๆเลยคันนี้พี่ขาฟรีดาวน์ได้เลยบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถกลับบ้านภายในวันได้ สนใจนะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักข้อมือแล้วทักเข้ามาดูตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยพี่ๆคะดูคลิปเต็มให้จบแล้วอย่าลืมทักเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ อัปเดตรถสวยๆอีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆค่ะสำหรับสาวกรถ7ที่นั่งรถครอบครัวพี่ๆค่ะจัดมาเลยกับคันนี้ Toyota Fortuner สีดำๆสวยๆถึกๆ บึกบึนแบบนี้ จัดมาให้แล้วค่ะ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีคันนี้ได้เป็นตัว V ปี 2019 ค่ะ ราคาเบาๆเลย 899,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้สามารถฟรีดาวน์ยอดจัดได้ล้นๆเลยสภาพอย่างสวย ใครที่สนใจนะกำลังมองหารถ7ที่นั่งเครื่องแรงๆ สภาพดีๆ แล้วเลขไมล์น้อยๆ เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้น ทักมาได้เลยคันนี้บอกเลยสภาพโคตรสวยสภาพโคตรว้าว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คันนี้นะโครงสร้างแท้แน่นอนเดิม 100% มีการตรวจสภาพตรวจ คุณภาพของรถจากบริษัทชั้นนำนะคะ ที่มีการตรวจ 247 รายการพี่ๆคะอย่างว้าวเลยค่ะนี้บอกเลยนะคะเริ่มต้นด้านหน้าค่ะในตัวของ เบ้าไฟนะคะ ตัวนี้ได้เป็นไฟแบบ bi-beam LED มาให้แล้วพร้อมกับ Daytime Running Light เรียงเม็ดสวยๆเลยกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดกับโลโก้โตโยต้าพี่ขาสีโครเมียมตัดกับสีดำโลโก้นะคะ โคตรสวยเลยนะคะ คันนี้นะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนหน้ามานะคะ หน้าแท้หน้าเดิมนะคะ สีแท้สีเดิมนะคะ เหลี่ยมสีคมชัดเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ บวกคิ้วไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะคะ เพิ่มเติมเสริมแต่งนะคะคันนี้บอกเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วหล่อของเขาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว การออกแบบดีไซน์นะคะ สวยหรูเก๋เลยคันนี้นะคะ ใครที่ชอบรถสภาพแบบนี้นะคะชอบรถเจนนี้อยู่พี่ขาคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพียงแค่นะพี่ๆเงื่อนไขการซื้อก็ไม่ได้ยากนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวเครดิตไม่ได้ติดแบล็คลิสต์บูโรสามารถนะคะ ซื้อรถกลับบ้านได้ภายใน1วัน โดยที่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้เลยพี่ๆคะในส่วนของด้านข้างค่ะ เราเดินมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ รอยต่อระหว่างกันชนค่ะพี่ๆขาไม่มีดุ้งไม่มีอ้านะคะคิ้วล้อนะคะส่วนของคิ้วล้อค่ะพี่หาสวยๆเลยนะคะไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยขีดรอยข่วนใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ บอกเลยสภาพอย่างดีตัวยางนะคะโอ้โหใช้งานได้อีกยาวๆเลยคันนี้ตัวยางนะคะ เป็นปีอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะตัวยางปี2023นะคะปี 2023 ดอกยางยังลึกๆเลยพี่ๆขาแบบนี้นะคะแม็กนะคะเป็นแม็กแท้ๆของโตโยต้ามากับรุ่นเขาเลยนะคะ two-tone ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยด้านในตัวโช้คค่ะนะคะไม่มีนะคะคราบของเหลวใดๆเลยพี่ขาโอ้คันนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะสภาพดีเลยบันไดข้างกับข้างค่ะนะคะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ แล้วก็ด้านบนขึ้นมาค่ะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะคะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคันนี้ฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมี roll bar นะคะมี roll bar มาให้แล้วสปอยเลอร์หลังจัดมาให้นะคะพร้อมด้วยนะคะไฟเบรกนะคะไฟเบรกที่3มีมาให้ครบแล้วคันนี้โลโก้โคตรสวยนะคะตัวไฟเส้นสายขีดนะคะไม่มีคราบเหลืองไม่มีคราบไอ้น้ำใดๆเลยทั้งสิ้นพี่จ๋าคันนี้ถือว่าสวยเลยนะมาเรามาดูสภาพด้านในกันบ้างดีกว่านะคะกุญแจคันนี้เป็นแบบ smart keyless แล้วนะคะเรากดมาได้เลยนี่ นะเห็นไหมสามารถกดได้เลยนะคะในส่วนของนะคะ ประตูนะคะแผงประตูข้างค่ะ ไม่มีนะคะการเปลี่ยนแน่นอนพี่ค่ะดูตัวน็อตหัวน็อตไม่ได้ขยับเลยนะคะหัวน็อตไม่ขยับนะคะเดิมๆเลยเม็ดอาร์คค่ะอยู่ครบทุกเม็ดค่ะพี่ค่ะนะคะดูเลยนะคะคุมโทนด้วย two-tone ค่ะคันนี้ข้างในเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลหนังนะเป็นตัวหนังนะโอ้โหนี่มีกาวไลท์มาให้แล้วนะคะพร้อมกับดอกลำโพงใหญ่ๆเลยคันนี้ควบคุมนะคะกระจกนะคะเป็นระบบแบบไฟฟ้ากระจกบานแท้โลโก้โตโยต้านะคะรับประกันอยู่คันนี้นะคะตัวซิลิโคนไม่มีการดึงออกนะคะไม่มีการดึงเพราะฉะนั้นนะคะคันนี้ประตูแท้แน่นอนนะคะเสาหลักเสา A ค่ะพี่ขานะคะหัวน็อตไม่ได้มีขยับใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะสวยมากคันนี้บอกเลยนะคะได้ไปก็คุ้ม ใครได้ไปคุ้มนะคะเสากลางพี่ดูนะคะหัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถนะคะสติกเกอร์นะคะคำอธิบายคำเตือนมอก.ทุกอย่างก็อยู่ครบนะคะตรงนี้ซิลิโคนไม่มีการดึงนะคะดูงูไม่มีการเอาออกเพราะฉะนั้นนะคะเชื่อใจได้เลยนะคะปราศจากการพลิกคว่ำชนหนักและจมน้ำมาแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักแน่ๆ 100% กุญแจเป็นแบบ smart keyless ค่ะพร้อมด้วย push start มาให้แล้วครบเลยคันนี้นะพวงมาลัยหุ้มหนังตัดกับสี ลายไม้นะคะสวยๆเลยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะโอ้โหคันนี้เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยค่ะจึ้งเลยนี่ เครื่องดีแน่นอน 100% นะคะ หน้าจอเรือนไมล์ค่ะพี่ขาปัดเงาโทษทีหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบระบบเรืองแสงมาให้แล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะแล้วก็ตัวไมล์แท้นะคะ รถของเราทุกคันนะคะสามารถเช็คประวัติตัวรถได้เลยนะคะ ประวัติการเข้าศูนย์เช็คได้นะคะคันนี้ตัวแอร์ค่ะ บอกเลยลมแรงลมเย็นทุกช่องนะคะ หน้าจอนะคะเป็นระบบแบบ touch screen นะคะ เป็นหน้าจอ DVD นะคะคันนี้มี navi มาให้แล้วนะคะพี่ขาแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ มีทุกอย่างนะคะ ระบบความปลอดภัยมีปุ่ม start stop นะคะระบบกันลื่นมีมาให้นะคะปุ่มเร่งแซงแล้วก็ปุ่ม eco มีมาให้แล้วตัวแอร์อัตโนมัตินะจ๊ะพี่ขาเป็นแอร์แบบแอร์แยกนะแอร์ออโต้แอร์แยกแล้วก็นะคะในส่วนของคอนโซลค่ะโอ้โหวัสดุอย่างดีของเขาเลยกับ Toyota นะพี่ขานะคะ หุ้มหนังเป็นหนังแบบ soft touch นะคะ กดขึ้นมานะคะคันนี้มี cool box ให้แล้วด้วยนะคะ สมุดคู่มือทุกอย่างนะคะ มีครบเลยคันนี้ถือว่าโอเคมากนะคะ ด้านบนนะคะ ไฟนะคะนี่เป็นไฟแบบ LED แล้วแสงไฟนะคะ เป็นแสงสีขาวค่ะนะคะ ในส่วนของตัวหลังคาค่ะ หลังคานะคะไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆเนาะแอร์เป็นแอร์แบบแอร์แยกด้วยนะคะ ตัวเบาะพับได้นะพับแบบเก็บด้านข้างนะคะคันนี้7ที่นั่งนะคะพี่ๆขานะคะเบาะกลางนะคะ สวยเลยนะทุกเบาะทุกกลางทุกเบาะเลยนะคะพี่ขาตัวหนังนี่ยังตึงอยู่เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยคันนี้เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีนะคะ ใครได้ไปบอกเลยไม่เสียใจนะคะคันนี้ไม่เสียใจนะคะ บอกเลยคันนี้ได้ไปสภาพดีสภาพคุ้มแน่นอนมาเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังกว้างแค่ไหนค่ะ มาเริ่มกันเลยแต่คันนี้บอกเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาแน่นอนค่ะ เครื่องแท้เครื่องเดิมสามารถนะคะ ติดต่อสอบถามนะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยพี่ๆค่ะนะคะ กดกุญแจนี่ กดแช่แล้วเปิดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดหรือทักเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ พร้อมให้คำบริการ พร้อมให้คำปรึกษา พร้อมให้ความบริการได้เลยพี่ๆค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ถูกอกถูกใจค่อยซื้อกันนะค่อยให้ดูแลนะคะ อยู่บ้านไหนอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะคะ สามารถซื้อได้รถสไลด์มีบริการนะคะ ดูนะคะดูให้ดูนะคะเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบค่ะพี่ขานะคะ หมายความว่าด้านหลังนะไม่ต้องห่วงเลยคันนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยปลอดภัยแน่นอน 100% แล้วกว้างดูการพับเบาะนะคะ พับแบบนี้แล้วก็ห้อยขึ้นข้างมาอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นเบาะ3แถวแบบ7ที่นั่งพี่ขาไม่อึดอัดแน่นอนนะคันนี้โอเคเลยค่อนข้างดีนะคะอ่ะมาเราปิดอีกทีหนึ่งนะคะ กดแช่เลยนะคะ เขาก็ปิดของเขาได้นี่นะคะ แล้วก็นะคะในส่วนตรงนี้นะคะ ตัวยางอะไหล่มีมาให้นะคะ เครื่องมือมีมาให้ครบเลย คันนี้นะคะบอกเลยถ้าใครจบใครจองในคลิปนี้นะคะ ดูจากคลิปนี้มาถ้าจองนะอิ๋วให้เลยนะคะ น้ำมันเต็มถังพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะคะ อย่าลืมทักเข้ามานะคะ พี่ขาถ้าชอบแล้วกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทักเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรแต่บอกเลยคันนี้มีแค่คันเดียว และเครื่องใหญ่ๆแบบนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยยอดจัดล้นๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตรถสวยๆเกรด A ขอฟังอีกหนึ่งช่องนะคะอยู่รถกระบะมือ2เพชรยนต์นะคะทั้ง2ช่องนี้นะคะ รวมรถมือ2เกรด A นะคะ รวมรถมือ2ทุกคันที่สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมทักเข้ามานะ หารถไว้ใช้ช่วงปีใหม่ ไม่ต้องดาวน์ต้องให้เซลล์อิ๋วดูแล ให้เซลล์อิ๋วบริการเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใครนะคะที่บอกว่าไปที่ไหนไม่จบลองมาที่นี่นะ จบแน่นอนนะคะ อาชีพไหนซื้อได้นะคะ ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรเท่านั้นเองทักมาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ